ว เกิดไปแล้วไปเกิดแล้ว ใช่ค่ะใช่นูหมดเลยนูนูทั้งแผงอะ นู่นอะหนึ่งถึงสี่สิบเธอนูทั้งแผงเลย ใช่ค่ะ เพราะหมวยหมวยหมวยลองแล้วหมวยได้ได้บอกตะวัดได้ไง แพทเทิร์นเดิมหมดเลย มาแล้วมาแล้ว แล้วมันจะไม่ตีพวกเราเลยนะ จนกว่ามันจะเดินเป็นตำแหน่งนู้นน่ะ เนี่ยเบาะ เนี่ยที่เดิมยิงมันต่อยิงมันต่อพอมันตายปุ๊บมันก็เกิดไปที่เดิม ไปแล้วเกิดไปแล้วเกิดไวมากอ่ะ เกิดไวมากอ่ะยอมรับเลยไวมากอ่ะ แม่งทำเป็นแบบนี้เลยอะเป็นวิชาการเลยเป็นอาชีพเลยอ่ะ ใช่ใช่ คือต้องบอกตัวต้องบอกนะบอกว่าคือถ้าสมมติไปพิมพ์อ่ะมันอาจจะมีเหมือนแบบเหมือนเธอเคยใช้สมัยก่อนป่ะที่มันใช้โปรแกรมส้นตีนอะไรวะ โปรแกรมใส่ตัวหนังสือตัวอักษรตัวอะไรอ่ะ เออพวกนี้มันก็ฉลาดนะพอ จี เอ็ม มาถามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ auto เจาะ จี เอ็ม อ่ะชอบถามคำถามเดิมๆอยู่ไหมครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันเป็นคำถาม auto อ่ะ auto ที่แบบว่าเออมันพวกเนี้ยบอทมันพวกเนี้ยมันเขียนได้นะ เออมันเขียนได้ตามคำสั่งที่ไอ้นี่เลยนะ อ่ะเป๊ะเป๊ะเลยนะ เห็นนะเป๊ะเลยเห็นป่ะ ใช่เอาอีกทีมาหรือว่าเอาไปเอาแนวอื่นมั่งลองเอาทดลองตัวอื่นไหม อีตัว เอาอีกรอบนึงใช่ไหม อ่ะไปแล้วตายหาไปแล้ว อะไรนะ อะไรนะคะ เดินเร็วเลยเหรอ ให้หมวยตีใหม่ใช่ไหม อันนี้ให้หมวยไปไหน พอแล้วใช่ไหม นี่ปกติหมวยทำอะไรรู้ป่ะ หมวยโยนขยะให้มันเต็ม